ดาราสาวเคลื่อนไหวสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะ เพราะเป็นเรื่องราวของดาราสาวสุดแซ่บที่ในตอนนี้หลายคนกำลังสงสัยว่าเธอนั้นอ้วนหรือแต่ล่าสุดยังไงได้ออกมาทำสิ่งนี้แล้วค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างมาก เพราะเรื่องราวจะให้ทุกคนรับชมในวันนี้ เป็นเรื่องราวของสาวโมอามีนา สาวสวยสุดแซ่บที่ต้องบอกเลยว่า เธอนั้นเป็นขวัญใจของคนทั่วประเทศเลยก็ว่าได้ค่ะ สาวโมนั้นเธอได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า สิบ ปีแล้วค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่ามีผลงานการแสดงในวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นละครเรื่อง และในปัจจุบันนั้นเธอก็ได้เป็นนักแสดงอิสระ ฝีมือการแสดงของเธอนั้นไม่เป็นสองรองใครเลยค่ะ ตีบทได้แตกกระจายเป็นนางร้ายที่ต้องบอกเลยว่าหน้าสวยสุดๆ สาวโมนั้นเกิดวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปี แต่ความสวยของเธอนั้นไม่เคยลดน้อยลงเลยค่ะ เธอนั้นเป็นทั้งนักแสดง นางแบบ นักร้อง พิธีกร ยูทูบเบอร์ สาวโมนั้นเธอจบการศึกษาระดับปริญญาโท จากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ ล่าสุดตอนนี้นั้นได้มีประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ มีคนแชร์ภาพของโมอามีนาพร้อมตั้งคำถามว่าตกลงโมอ้วนหรือท้อง เพราะมีข่าวว่าเธอนั้นแต่งงานกับทอม ซึ่งโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่กระจายเป็นวงกว้าง และรอคำตอบจากสาวโม เพราะสาวโมเป็นคนที่ชัดเจนกับคำตอบของตัวเองเสมอ ล่าสุดสาวโมได้ออกมาโพสต์รูปลงอินสตาแกรมเป็นรูปที่ตัวเองนั้นสวมใส่ชุดว่ายน้ำวันพีซ สีสันสดใส พร้อมทั้งเช็คอินที่พัทยาหลังจากนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายค่ะ แต่อย่างไรก็ตามต้องรอติดตามค่ะว่าโมอามีนาจะออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับท้องหรืออ้วนรอฟังคำตอบกันได้เลยค่ะ